เปิดวาร์ปให้เลย ข้าวกล้อง กีรัตริยา ก้านเหล็กสาวชาวไทยสวยเก่งครบเครื่อง โดดเด่นสะดุดตาทีเดียวสำหรับ โปรข้าวกล้อง กีรัตริยาฟูเจริญนักกอล์ฟสาวชาวไทยสุดแจ่มที่ต้องบอกว่าก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักกอล์ฟสาวขวัญใจหนุ่มๆ โดยก้านเหล็กสาววัย ยี่สิบห้า ปีบัณฑิตเกียรตินิยมจากมหาวิทยาลัยเวอร์คีเทน ทุนกอล์ฟถือเป็นอีกหนึ่งโปรกอล์ฟดาวรุ่งและโปรสาวสวยที่ถูกจับตามองว่ามีโอกาสจะก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จกับการแข่งขันในระดับนานาชาติ ซึ่งหลังจบการศึกษาเจ้าตัวลงมือเดินทางตามความฝันด้วยการเล่นกอล์ฟอาชีพหลังตัดสินใจเทิร์นโปรอย่างเป็นทางการไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม รวมถึงได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการลงเล่นในต่างแดน ข้าวกล้อง เริ่มต้นเล่นกีฬากอล์ฟตั้งแต่อายุเพียงแค่ ห้า ขวบหลังจากติดตามคุณพ่ออรรถการฟูเจริญเข้าไปในสนามกอล์ฟ จากนั้นมาเธอก็ชื่นชอบกีฬาชนิดนี้ก่อนที่ทางครอบครัวจะผลักดันจนสามารถหยิบแชมป์ในระดับต่างๆมาครองมากมาย ก่อนที่ในปี สองพันสิบเจ็ด เธอสามารถติดทีมชาติไทยในรุ่นเดียวกับโปรจีน อาทยาธิติกุลจากนั้นได้ทุนไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเวอร์จินเทคประเทศสหรัฐอเมริกาและได้ติดทีมกอล์ฟของทางมหาวิทยาลัย ส่วนใครที่อยากติดตามเธอและส่งกำลังใจเชียร์ โปรข้าวกล้อง กีรัตริยาฟูเจริญในการทัวร์แข่งขันที่ต่างแดนก็สามารถไปกันได้ที่ ไอ จี คิรทริยะ